ค่ะ ชื่อสิริประภาศรีตบุตรค่ะ ชื่อเล่นชื่อบิวค่ะ มาจากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลจังหวัดอุดรค่ะ จากฟังจากเพื่อนแล้วก็พี่อะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ รุ่นพี่เขาก็จะบอกว่า The Act ก็คือจะแนะนำพวกแนวข้อสอบอะไรอย่างงี้ ซึ่งมันค่อนข้างชัดกว่าให้เราไปอ่านเองก็เลยลองมาดูค่ะ จริงๆ ตอนแรกบิวคิดว่าจะเป็นเรียนแบบเหมือนเป็นเนื้อหาเยอะๆก่อนแล้วค่อยทำข้อสอบ แต่ว่าพอมาเหมือนเป็นเน้นการทำโจทย์เน้นทำข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้คนละแบบ แต่ว่าแบบนี้มันก็ได้แนวแล้วเราก็แบบไปเน้นอ่านเองทีหลังมันก็ ค่อนข้างจะง่ายแบบ ง่ายกับตัวเราเองวิธีการนะคะ คือจากคอร์สหยาดเพชรอะค่ะ คือคอร์สหยาดเพชรเป็นคอร์สที่แบบเน้นเรียน แล้วก็เน้นแบบตรงสายไปเลย แต่ว่าบางที่อาจจะเป็นมีกิจกรรมมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่นี่จะเน้นเรียนมากกว่า แล้วก็ที่สำคัญที่วิวชอบของ The Act ก็คือเหมือนการติดตามหลังจากที่แบบเรียนแล้ว ก็แบบ post-test หรือว่าการต้องยื่นรอบนู่นนี่นั่นมีแบบหลังจากที่เราเรียนจบคอร์สนี้ไปแล้วก็ตามก็ยังมีติวมีอะไรอย่างนี้อยู่ค่ะ ซึ่งมันก็ช่วยเรา เยอะมาก ค่ะก็คอร์สหยาดเพชรของ The Act นะคะ คือเป็นคอร์สที่เน้นการเรียนจริงๆ เน้นการทำข้อสอบจริงๆ ถ้าน้องๆจะมาก็คือจะต้องมีพื้นฐานอ่านหนังสือมาบ้างแล้ว หรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือความตั้งใจค่ะ เพราะว่าถ้าน้องมาคอร์ส The Act อย่างตั้งใจจริงๆ ยังไงน้องก็ได้ประโยชน์อยู่แล้วค่ะ ก็ให้ลองมาดูค่ะ